สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดอุปกรณ์สำหรับร้อยดิ้นใส่ลูกส้มกันเด้อจ้า วัสดุก็จะมีหลอดนม คัตเตอร์ ไม้เสียบลูกชิ้น กาว เทปใส และก็กรรไกรจ้า ให้นำไม้เสียบลูกชิ้น มาตัดลักษณะแบบนี้ค่ะ และก็เล็มปลายที่เป็นเสียนออกจ้า จากนั้นให้เพื่อนๆตัดหลอดนม ประมาณนี้ค่ะ บ่ต้องตัดยาวมากก็ได้เด้อจ้าเพื่อนๆ เล็มให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาวัดใส่ไม้ที่เราตัดไว้ค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นให้หากาวมาติดกับไม้เสียบลูกชิ้น ทากาวไปเลยจ้า แล้วก็นำไปเสียบใส่ในหลอดนมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ นี่จ้า เสียบไปแล้วก็หมุนไปนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็รอให้แห้ง หลังจากที่แห้งแล้วให้เพื่อนๆหาเทปกาวมาติดค่ะ นี่จ้า เทปกาวก็จะเป็นเทปใสแบบนี้ล่ะค่ะ ติดพันไปเลยจ้าประมาณรอบหนึ่ง นี่ค่ะ อุปกรณ์สำหรับเสียบดิ้นทองก็ง่ายๆแบบนี้เลยจ้า เราสามารถหาเองได้ในครัวเรือนเราเลยจ้า นี่ค่ะ